สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษนะคะวันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนเมษายนนะคะคุมเนื้อหานะคะ16 เมษายนถึง 30 เมษายนเป็นดวงรายปักษ์นะคะและอาจารย์ก็ได้นำไพ่นาคราชนะคะ มาพยากรณ์ด้วยนะคะซึ่งต้องให้เกียรติให้เครดิตนะคะไพ่นาคราชเป็น ผู้คิดค้นก็คือท่านอาจารย์โบคีนะเป็นผู้คิดค้นไพ่นาคราชนะโอเคใครสนใจก็ไปเรียนกับท่านอาจารย์โบคีได้นะคะ อาจารย์ ได้ตั้งจิตอธิษฐานเปิดดวงซึ่งแบ่งออกเป็น2แถวนะคะแถวบนเป็นดวงชาวราศีเมษแล้วก็แถวด้านล่างเนี่ยด้านล่างเป็นดวงคนรักของชาวเมษนะคะ ดูเลยนะคะไพ่ตัวตนพลังงานใบแรกของชาวเมษ ได้ไพ่ต้องมนค่ะ ไพ่ต้องมนเนี่ยก็จะมีตำนานนะคะถ้าใครเคยเรียนโหราศาสตร์ก็จะเคยได้ยินเหมือนกันตำนานนี้นะคะว่า พญานาคภูริทัตน่ะท่าน ได้บำเพ็ญนะบำเพ็ญ เพียร ถือศีลอยู่นะคะ ที่จอมปลวกที่ ต้นที่จอมปลวกอยู่นะคะแล้วก็มี พราหมณ์นะคะ พราหมณ์เนี่ยมาเห็นเข้าแล้วก็มีความคิดนะอยาก ให้ นาคเนี่ยนะคะไปแสดงเพื่อตัวเองจะได้เก็บเงินได้ก็ใช้มนต์เพราะมี มนต์นะมนต์คาถาอลัมพายค่ะจับพญานาคภูริทัต ได้ไปก็จับลากถูถังไปนะก็เจ็บปวดเนาะพญานาคผิวท่านก็จะคูดไปกับดินกับอะไรหินนะคะ พราหมณ์นี่ก็ นำ พญานาคภูริทัตไปแสดงตามงานต่างๆนะคะ ก็ได้รับความเจ็บปวดทรมานนะก็เป็นตำนานนะ ทีนี้นะคะในเรื่องของความรักถ้าไพ่ใบนี้นะความหมายคำว่านาคต้องมนก็เหมือนกับว่า ความเจ็บปวดนะที่คุณได้รับล่ะ ต้องมนก็คือ เหมือนเราโดนมนสะกดน่ะ เรารักเขาแบบถอนตัวไม่ขึ้น เหมือนต้องมนนะคะ เรารักชนิดแบบไม่ต้องถามนะว่ารักเพราะอะไร รักเพราะรักอ่ะ นะคะ ต่อให้ใครจะบอกว่า เฮ้ยถ้า เธอจะเจ็บปวดหรือ อะไรขนาดเนี้ย ก็เลิกดีไหมไม่ต้องอะไรอาจจะมีคนเพื่อน นะ มาพูดมาอะไรกับคุณบ้างละนะคะไพ่สองเหรียญ สองดาบแล้วก็ หมายเลข2ราชินีพระจันทร์นะคะแต่อาจารย์มองว่าชาวราศีเมษไม่เปลี่ยนใจค่ะ10ดาบต่อให้จะเจ็บปวดทรมานดาบเสียบอยู่ข้างหลังอยู่นั้นน่ะ3ดาบดาบเสียบหัวใจ คุณก็ยังนั่งมันอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมนั่งร้องไห้อยู่เนี่ย ร้องไห้ท่ามกลางสายฝนอยู่เนี่ยนะคะคุณก็ยังนั่งรอเขาแหละค่ะนะคะรอการที่เขาจะส่งเขากลับมาหาคุณพูดคุยกับคุณเลิกบล็อกคุณสักทีนะ นิ่งกับคุณมานานแล้วนะคะคุณก็กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่เนี่ยไอ้9ดาบ9ไม้เท้า แต่ไพ่ไม่มีการเคลื่อนไหวก็แปลว่าคุณรอเขาต่อให้จะนานแค่ไหนก็จะรอ นะคะ9ไม้เท้านานนะคะต้องบอกก่อนใช้เวลาเห็นไหมคะว่าต้นไม้ เลื้อยขึ้นเต็มปกคลุมเต็มหน้าประตู ตึกหลังนี้ก็แปลว่าความรักคุณอาจจะคบหากันมานาน นะคะแล้วก็ยืดเยื้ออย่างนี้มานาน เลิกก็เลิกกันไม่ขาดแล้วค่ะ10ไม้เท้าความผูกพัน นะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเขาเรียกว่าไง รักรักเลิกเลิกนะคะเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวกลับมาอยู่งั้นน่ะมันเหมือนเป็นวงจรน่ะวัฏจักรนะคะในความรักของชาวเมษอยู่ นะคะก็คือต้องรอต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้นะคะหรือไม่นะคุณก็อาจจะต้องปฏิบัติธรรมสวดมนต์ขอพลัง เทพเทวดา ให้ เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางคุณบ้างนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเหมือนมองไม่เห็นทางสว่างนะ ไปสวดมนต์อ้อนวอนขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยนะคะมันน่าจะคลี่คลายได้ในระดับหนึ่งนะอาจารย์มอง นะคะ และตัวเราเองก็ต้องมาปรับเปลี่ยนในบางเรื่องที่เราอาจจะมองจู้จี้จุกจิกกับเขาเกินไปก็ได้ด้วย นะคะแบบเหมือนนาคต้องมนต์ก็ พราหมณ์บังคับ พญาภูริทัต ใช่ไหมทีนี้ก็กลับมามองตัวเองด้วยนะว่าตัวเองจู้จี้จุกจิกหรือ บังคับอะไรเขาหรือเปล่า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นเหมือนกันนะจากหน้าไพ่อาจารย์มองนะชาวเมษลองดูนะคะว่ามีปัญหาอะไรที่เรา ไม่ทันได้สังเกตไหมว่าเราเผลอพูดหรือเผลออะไรไปไหมแล้วทำให้คนรักเนี่ย อาจจะน้อยใจคุณอยู่ ก็เหมือนกันก็ได้นะคะมันมองเป็นอีกอย่างก็ได้ด้วย นะคะแต่ยังไม่ได้แปลว่าเลิกนะความรักแต่มันนิ่งอะค่ะนะคะเนี่ยก็คือสถานการณ์ความรักของชาวเมษอยู่ ทีนี้เราก็ไปดูฝั่งคนรักบ้างได้ไพ่ดีอะค่ะได้ไพ่นาคราชา ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคนละจังหวัดหรือคนละประเทศที่ชาวเมษคุยอยู่ก็ได้นะ ไพ่ใบนี้และนาคราชาเป็นคนที่โอเคดูดี ดูเพียบพร้อมนะ ดูมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะสำหรับคนรักของเมษที่เมษคุยอยู่ นะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองเป็นคนที่อาจจะง้อใครไม่เก่งซะด้วย เอาใจคนไม่ค่อยเก่งแต่ชอบให้คนอื่นเอาใจนะคนรักของเมษเพราะฉะนั้นเมษก็ต้องปรับปรุงตัวเองหันมาเอาอกเอาใจเขาแล้วล่ะนะคะเพราะไพ่ใบนี้ชอบการเอาใจนะ Temperance เนี่ยอาจารย์มอง Temperance กับ6ไม้เท้า6ไม้เท้าคือการ return นะคะ Temperance คือการปรับอยู่แล้วปรับความเข้าใจการที่จะต้องมีการส่งข่าวสารนะคะอาจารย์มองเลยถ้าเขาเกิดว่าโกรธอะไรคุณอยู่เคยบล็อกกันก็จะเปิดบล็อกให้คุณละอาจารย์มองเขาก็วิตกกังวล คิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณเหมือนกันว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็ผิดพลาดในการ ที่ทำให้คุณเสียใจ7ถ้วยนะคะการมองแบบย้อนไปถึงในสิ่งที่ผ่านมาว่า เขาเองก็อาจจะ เผลอที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะคำพูดอย่างเงี้ยการแสดงนะ Page of Swords กับอัศวินดาบก้าวร้าว คำพูดก้าวร้าวทำให้คุณเห็นไหมเสียใจเนี่ย10ดาบ3ดาบนะคะ เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งเคยมีประเด็นในเรื่องของมือที่3เข้ามาด้วย คนรักของ ชาวเมษนะ9ถ้วย นะโทษทีก็9เหรียญ7ถ้วยอาจจะมีคุยคนอื่นแต่ไม่ได้ชัดเจนถึงขั้นแบบเลือกเลยนะอาจจะมีคุย โน่นนี่นั่นกับใครหลายคนอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำให้ชาวเมษเนี่ยมารู้เข้าเนี่ยก็ เป็นปัญหากันเกิดขึ้นก็มีคำพูดคำจาแรงกลับมาอย่างเงี้ย นะคะก็คนเราบางทีลืมตัวไงคะคำพูดก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่มันออกไปแล้วอ่ะคำพูดมันเอาคืนได้ซะที่ไหนอ่ะใช่ไหมมันก็กลายเป็นบาดแผลทางใจของชาวเมษดิเพราะคนรักพูดซะแรงซะขนาดนั้นน่ะนะคะก็เจ็บปวดนะทีนี้อาจารย์มองเนาะทั้งเขาและเรานั่นแหละอาจจะมีประเด็นในเรื่องของคำพูดนะทั้งคนเมษกับ คนรักนั่นแหละที่อาจจะผิดพลาดในเรื่องของการใช้อารมณ์นะการใช้อารมณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ มีทางเดียวก็ต้องให้อภัยกันนะรอนะคะการรอคอยค่ะเพราะไม่มีไพ่ใบไหนที่บอกว่าจะไม่รอไงคะ นะคะ9ไม้เท้า9ดาบรอแน่นอนแล้วก็คนรักก็กำลังคิดจะ กลับมาด้วยนะคะที่6ไม้เท้าและก็แชมบาลาน นะคะนี่ก็คือไพ่ เปิดออกมาได้ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงคนที่มีปัญหาความรักอยู่ เรามาดูดวงคนโสดชาวเมษบ้างนะคะในเดือนเมษายนเนี่ย คนที่โสดอยู่เนี่ยจะมีรักใหม่ๆเข้ามาหรือยังไงไหมนะคะก็มาดูนะ เป็นไพ่ที่ดีเลยนะคะ ได้ไพ่ The Star นะคะได้ไพ่ ราชินีพระจันทร์ ได้ไพ่10เหรียญแล้วก็ Page of Cups นะคะ ไพ่นะคะอาจจะมองไม่เห็นเนาะ โอเคStar เนี่ยนะคะอาจารย์มองว่า คนชาวราศีเมษคนโสดทั้งหลายเนี่ย กำลังที่จะบริหารเสน่ห์ตัวเองแล้วล่ะนะคะไม่อยากจะ เขาเรียกว่าจมปักกับอดีตแล้วราชินีพระจันทร์กำลังจะเข้มแข็งละ นะคะ Star กำลังจะแบบลุกมาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองนะตัวเองก็มีดีนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ราชินีพระจันทร์ก็แปลว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะคุณจะเปิด ใจกับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะเพราะจะกำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเห็นไหมคะ Page of Cups แล้วก็10เหรียญและเข้ามาดีซะด้วย2ใบนี้เป็นไพ่พลังงานที่ดีมากเข้ามาแบบยื่นถ้วยยื่นความรักนะให้คุณแล้วเขาเข้ามาแบบเพียบพร้อม เปิดใจกับคุณเห็นไหมกุญแจเปิดหีบใบนี้แล้วก็แสดงว่าเขาจะเปิดใจกับคุณและคุณก็จะเปิดใจกับเขาละ คุณจะไม่ทุกข์ทรมานอีกต่อไปแล้วสำหรับ คนโสดนะคนเข้ามาก็บางทีอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะเพราะเป็น Page of Cups เนาะแต่เขาก็ดูดีน่ารักเนาะก็ให้เปิดใจนะคนโสดนะคะความรักคุณมีโอกาสจะสมหวังแล้วในเดือนเมษาตั้งแต่ 16 เมษาถึง 30 เมษายนนะคะสำหรับดวงคนโสดนะ โอเคนะคะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ